สวัสดีครับวันนี้ ช่างพาซ่อมจะ พามาดูการแก้ปัญหาการต่อ แบตเตอรี่ผิดขั้วในการใช้งานกับเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆนะครับ การแก้ปัญหาตัวนี้คือต้อง จะใช้ไดโอดบิดเพียงตัวเดียวนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่า เราจะทำยังไงกับ เครื่องใช้ไฟฟ้าที่เราจะต้องต่อไฟ แบตเตอรี่สิบสองโวลต์เข้าไปใช้งาน จะต่อสิบสองโวลต์เข้าไปใช้งานแล้วก็บางบางครั้งเราอาจจะต่อผิดขั้วอย่างนี้ครับคือเอาบวกใส่ลบ เอาลบใส่บวก ก็จะทำให้เครื่องใช้ไฟฟ้าเรานี่ เสียหายได้ครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการแก้ปัญหาตัวนี้ดูว่า จะใช้ได้ไหมครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูวิธีการครับคือตัวนี้จะเป็นเบสิกเบื้องต้นที่จะต้องทำแล้วก็เราก็เอาไปพัฒนาใช้ใน งานต่างๆได้ครับโดยเอาไปนำไปต่อยอด ก็จะเป็นประโยชน์ได้ครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า ทำยังไงนะเราจะใช้อะแดปเตอร์ตัวนี้เป็น สมมติว่าให้เป็น แบตเตอรี่นะครับ ตัวนี้ฮะ คือไฟสิบสองโวลต์มา นี่คือปกติตัวนี้จะต้องใช้ไฟสิบสองโวลต์เข้าเข้านะครับคือจะใช้ ขั้วบวกคือตัวตัวนี้ นี่ นี่ครับ อาจจะต้องมีไฟบวกเข้ามาตัวนี้ครับนี่ บวกก็คือสีแดงตัวนี้ อันนี้ลบใช่ไหมครับ ลบอ่านี่ นี่คือ เครื่องก็จะทำงานนะตัวนี้เป็น เครื่องบลูทูธ ที่ใช้ไฟสิบสองโวลต์ครับ นี่ ก็จะใช้ได้แต่ ถ้าเราไปต่อบางทีเราไปต่อใช้งาน เอาจ่ายไฟข้างนอกเราอาจจะต่อผิด เอาบวกมาใส่ตัวนี้เอาลบมาใส่ตัวนี้ก็จะทำให้ เครื่องตัวนี้เราเสียหายได้ครับ แต่ถ้าเรามีไดโอดบิดเพียงตัวเดียวตัวนี้ครับ ปัญหานี้จะ ไม่เกิดขึ้นแน่นอนครับ เราก็จะใช้ไดโอดบิดตัวนี้ คุณสมบัติของไดโอดบิดตัวไดโอดนี่ก็คือ ให้ไฟไหลไปแค่ด้านเดียวครับคือจะให้ยอมให้เฉพาะ ไฟ กระแสตรงไปได้ครับแต่ไฟสลับนี้จะไม่ได้นะครับ เนี่ย ส่วนอ่า อันนี้คือลักษณะของไดโอดครับเนี่ย สัญลักษณ์ของไดโอดจะเป็นแบบนี้แต่ตัวนี้เราจะเป็นไดโอดบิด คือมันจะมี อยู่ในนี้นะคือจะมีไดโอดอยู่สี่ตัวด้วยกันนะครับเนี่ย นี่ก็จะเป็นแบบนี้ครับ นี่ นี่ก็จะเป็นอ่า ไฟบวกจะออกจุดนี้ไฟลบจะเป็นจุดนี้อันนี้คือไฟเข้า อ่า บวกลบตัวไหนก็ได้ครับหรือเป็นไฟ เอ ซี เข้ามาก็จะเป็นบวกเป็นลบ จะออกตรงนี้ตลอดครับจะบวกจะไม่มาออกด้านนี้แน่นอนครับเดี๋ยวเรามาดูกัน เนี่ย นี่ นี่ก็จะมีบวกใช่ไหมครับ ในตัวของไดโอดเนี่ย เนี่ยจะมีบวกนะฮะบวก เนี่ย บวกคือตัวนี้ ถ้าบวกตัวนี้ลบก็คืออีกด้านหนึ่งจะเป็นฝั่งตรงข้ามกันนะ อ่า นี่ ตัวนี้ก็จะเขียนว่า เอ ซี นะฮะเนี่ย เนี่ย เห็นไหมครับ เอ ซี คือไฟเข้านะครับ เอ ซี นะก็จะอีกตัวหนึ่งก็จะตรงข้ามกันนะเนี่ย บวก อ่าบวกคือตัวนี้นะเนี่ย วิธีแก้ปัญหาก็คือ เอาบวกนี่ต่อใส่ตัวนี้เลยครับ เดี๋ยวนะเอาบวกเอาบวกใส่เลย บวกอ่า ส่วนลบใช่ไหมครับ อ่าลบก็จะใส่ อ่า ด้านลบมานะ อ่าลบ อ่า อ่าเนี่ย เราก็ต่อตัวนี้ไว้เลยครับเนี่ย เนี่ย ทีนี้สลับไฟสิบสองโวลต์อ่านะจากแบตเตอรี่ก็ มันจะมีบวกมีลบใช่ไหมครับเนี่ย อ่าเราก็จะใส่นั้น อย่าให้ดูฮะ มีลบแล้วก็ อ่าต่อเข้ามา อ่าใช่ไหมครับ อ่านี้ได้ครับ ทีนี้ถ้าเราใส่ผิดนะ นี่ เอาลบมาตรงนี้ อ่าแล้วก็ เอาบวกมาตัวนี้ เห็นไหมครับ เนี่ย ก็จะได้เท่าเหมือนเดิมครับเหมือนเดิมนี่เห็นไหมครับ เนี่ย นะดูไฟ ที่บวก อันนี้ นี่ลบใช่ไหมครับนี่บวกเนี่ย ก็จะบวกลบอยู่ตลอดใช่ไหมครับ นี่ ถึงเราจะสลับสายนะ จะสลับสายให้ดูครับ นี่ ตอนนี้บวกก็ยังออกตัวเดิมครับเห็นไหมครับ คือจะเป็นการแก้ปัญหาที่เราต่อ ขั้วแบตเตอรี่ผิดนะครับนี่ ที่ใช้งานได้ ทุกประเภทนะครับเห็นไหมครับ แต่ถ้าเราไม่ใส่ไดโอดบิดตัวนี้เราเอาเข้าตรงเลยอย่างนี้คือ ต้องให้มันถูกขั้วนะถ้าไม่ถูกนี่คือ ตัวนี้จะช็อตทันทีเนี่ย นี่ เนี่ยเห็นไหมครับได้ สลับเลยก็ได้ครับเห็นไหมครับ เนี่ย นี่ อ่าเห็นไหมครับคือเครื่องใช้ไฟฟ้าบางตัวก็ต้อง ใช้แบตเตอรี่ พอบางครั้งถอดออกถอดเข้าอย่างนี้มันก็ เราอาจจะ ต่อผิดขั้วอย่างนี้ก็จะทำให้เครื่องเราเสียหายได้แต่ถ้าเราใช้ไดโอดบิด เพียงตัวเดียวจะแก้ปัญหานี้ได้อย่างดีเลยครับ สำหรับไดโอดบิดเนี่ยมันก็จะมีหลายลักษณะครับที่ อย่าง ตัวแบนแบบนี้ก็จะ เห็นอยู่กับ พวกทีวีต่างๆนะครับพวกทีวี แอล อี ดี แอล ซี ดี พวกนี้ ส่วนมากจะใช้เป็นลักษณะตัวแบบนี้ ส่วนตัวลักษณะแบบนี้ก็จะเป็น อยู่กับตามพวกเครื่องเสียงครับนี่นี่ฮะ พวกเครื่องเสียงต่างๆนะเนี่ย ต่อเลยสลับเลยได้ครับไม่เป็นไรครับ นี่ นี่ฮะ เนี่ยเห็นไหมครับ นี่ แก้ปัญหาได้แน่นอนครับก็ ขอขอบคุณครับท่านที่ติดตามรับชมคลิปสั้นๆของเรา สำหรับคลิปนี้ ฝากไว้แค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ